เดดา
รับคุณผู้ชมครับ
ขบวนเจ็ดสองหกครับ
ขบวนเจ็ดสองหกนัดมาในเวลา มาในเวลาสี่โมงยี่สิบหกนาทีนะครับ คุณที่วันอังคารครับหยุดเรียน
พรุ่งนี้สองหกครับเอ้ยเจ็ดสองเจ็ดสองห้า
คุณนี้รอ เจ็ดสองห้านะครับอ๋อไอติมวอโอ้โห รถไอติมนี่เกือบโดนคานเลย
เช็ดหลังคานะ
ไม่ดีเลยนะครับเนี่ยอันตราย
โอ้โห อ๋อเขารีบไปขายไอติม
เจ็บหลังคา
รีบไปขายไอติม
อ่ะเปลี่ยนจากที่สูงเป็นที่ต่ำ
ต้องมาสี่สองสองแปด
สองสองแปด ลงรอมาอย่างเร็วมาอย่างเร็ว
เย้ไปแล้วไปแล้ว เอ้ย
ไม่ไปโว้ย